ครับก็ขออนุญาตสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมพงษ์พิพัฒน์พงษ์ธรรมผอ.ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดตราดเนาะวันนี้ก็จะขอนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการ MIO นะครับที่หน่วยงานได้ดำเนินการในระยะที่ผ่านมา ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดตราดนะครับเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นะครับมีวิสัยทัศน์คือการพัฒนากลุ่มเป้าหมายเข้าถึงสวัสดิการพัฒนาสู่การพึ่งพาตนเอง บนพื้นฐานของการมีส่วนร่วมนะครับ หน่วยงานของศูนย์คุ้มครองเนี่ยเรารับผิดชอบกฎหมาย2ฉบับนะครับได้แก่พรบคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งพ.ศ. 2557 แล้วก็พรบควบคุมการขอทาน 2559 นะครับซึ่งกรอบการให้บริการตามกฎหมายทั้ง2ฉบับนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การรับแจ้งนะครับการคุ้มครอง การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับเสริมสร้างสมรรถภาพทางด้านร่างกายและจิตใจ การส่งเสริมอาชีพและการมีรายได้นะครับการสร้างโอกาสทางสังคมและก็การส่งเสริมเรื่องของการมีที่อยู่อาศัย ขอบเขตการให้บริการของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะครับเราดูแลประชากรทั้งจังหวัดตราด นะครับตลอด 24 ชั่วโมง โครงสร้างอัตรากำลังนะครับ ของเราก็มีทั้งหมด 11 คนนะครับอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 37 ปีนะครับแบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับคือฝ่ายบริหารงานทั่วไปก็จำนวน5คนนะครับแล้วก็ฝ่ายสวัสดิการสงเคราะห์เนี่ยก็จำนวน5คน นะครับ สภาพสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเรานะครับอาคารสำนักงานของเราเนี่ยแบ่งเป็น3ชั้นนะครับชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนของอาคารสำนักงานนะครับแล้วก็ชั้น2ชั้น3เนี่ยก็จะเป็นที่พักของผู้รับบริการ สถิติผู้รับบริการของเรานะครับตั้งแต่เดือนตุลา 2566 จนถึงปัจจุบันนะครับเรามีทั้งหมด 22 คน นะครับแบ่งเป็นพรบคนไร้ที่พึ่งนะครับ20 คนชาย 18 หญิง 2 นะครับแล้วก็พรบควบคุมการขอทานเนี่ย2รายก็เป็นชาย 1 หญิง 1นะครับสภาพปัญหาของผู้รับบริการนะครับ5อันดับสูงสุดนะครับ 54% เนาะไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับเร่ร่อน แล้วก็ 40% เป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงไม่มีผู้ดูแลนะครับ 27% เนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนาะซึ่ง1ผู้รับบริการเนี่ยนะครับสามารถมีได้หลายปัญหา ปัญหาขององค์กรของเรานะครับก็จะมีอยู่4เรื่องด้วยกันได้แก่นะครับก็คือเรื่องของอาคารสถานที่นะครับ อาคารสถานที่ของเราเนี่ยมันไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้บริการได้นะครับเนื่องจากมันเป็นอาคารเช่าเนาะ เราไม่สามารถปรับปรุงได้นะครับทำให้ผู้รับบริการอย่างเช่นผู้สูงอายุหรือผู้พิการเนี่ยที่เข้ารับบริการของเราเนี่ยไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควรนะครับ เรื่องของสภาพปัญหาทางด้านสังคมนะครับผู้รับบริการณปัจจุบันเนี่ยมีปัญหายุ่งยากซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยจำนวนเองเข้ารับบริการก็มีความเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน นะครับความสุขของพวกเรานะครับด้านบุคลากรก็ความสุขของพวกเราก็น้อยลงนะครับความเครียดก็สูงขึ้นนะครับ การพัฒนาบุคลากรภาครัฐนะครับก็มีปัญหาเนาะบุคลากรก็ขาดการพัฒนานะครับแล้วก็ด้านคุณภาพชีวิตก็ไม่ดีเท่าที่ควร นะครับ ไม่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะพัฒนาบ้างพัฒนาบ้างหยุดบ้างนะครับแล้วก็เราไม่สามารถพัฒนาไปถึงองค์กรแห่งความสุขได้ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของผลการทำแบบประเมินก่อนเข้าร่วมโครงการนะครับ เราประเมินอยู่4ตัวได้แก่ความเครียดความสุขนะครับความเมตตาแล้วก็สติเรามาดูในส่วนของความเครียดนะครับความเครียดเนี่ยนะครับท่านก็เห็นนะครับ 81% เนี่ยมีความเครียดอยู่ในระดับสูงนะครับตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงสูงกว่าปกติมากเนี่ยถึง 81% เนาะเรามาดูความสุขนะครับความสุขอยู่ในเกณฑ์ทั่วไปเนี่ยเท่ากับคนทั่วไปเนี่ย 36% นะครับอีก 45% นะครับเท่ากับคนทั่วไปเนาะ 36% เนี่ยต่ำกว่าคนทั่วไปนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการประเมินระดับสตินะครับ การประเมินระดับสติเนี่ยค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยอยู่ที่ 37.91 นะครับก็มีสติรับรู้ตนเองอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง นะครับต่อไปเราไปดูเรื่องการประเมินความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นนะครับค่าเฉลี่ย 3.52 นะครับความเมตตาต่อตนเองเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน นะครับ 3.83 นะครับค่าเฉลี่ย ต่อความเมตตาต่อผู้อื่นนะครับก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน การขับเคลื่อนโครงการ MIO ของเราเนี่ยครับเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 27 ตุลา 2566 ที่ผ่านมาเนาะ นะครับซึ่งผมกับทีมนำเนี่ยก็ได้เข้าไปศึกษาดูงานโครงการ MIS ณ โรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์นะครับวันนั้นเราก็ได้รับการฟังบรรยายจากท่านอาจารย์อมร นะครับแล้วก็อาจารย์สุภาวดีซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์วันนั้นเราก็ดูแล้วก็เก็บเอกสารนะครับดูผลลัพธ์ผลงานที่ทางทีมของอาจารย์สุภาวดีได้ทำในจังหวัดตราดแล้วก็เอามาเป็นแนวทางในการทำงานของเรานะครับ เรากลับมาแล้วก็มาเขียนโครงการนะครับตั้งทีมนำนะครับกำหนดกำผู้รับผิดชอบนะครับมาเขียนโครงการต่อ นะครับวันที่ 30นะครับตุลาเราก็ประเมินความเครียดความสุขความเมตตาและสติก่อนการดำเนินโครงการซึ่งผลก็นำเสนอให้ท่านไปฟังเมื่อสักครู่นะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนเนี่ยเราอบรมครั้งที่ 1 ซึ่งอาจารย์อมรก็ได้ออกมาอบรมให้กับเรานะครับ พอเราอบรมเสร็จวันที่ 2 พฤศจิกายนเนี่ยผมประชุมคณะกรรมการนะเพื่อกำหนดแผนงานโครงการนะครับ แล้วก็กำหนดแนวทางในการติดตามและประเมินผลโครงการของเรานะครับวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับเราก็ประชุมชี้แจงเจ้าหน้าที่ ทุกท่านนะครับเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็แนวทางในการปฏิบัติแล้วก็ประกาศนโยบายให้ทุกคนได้รับทราบ นะครับ 23 พฤศจิกายนเราก็อบรมครั้งที่ 2 อันนี้ก็เป็นการขับเคลื่อนที่ผ่านมานะครับ ผลลัพธ์สิ่งที่เราคาดหวังนะครับสติในตนเนี่ยนะครับเรื่องของความสุขเราต้องการความสุขที่เพิ่มขึ้นนะครับความเครียดที่ลดลง นะครับความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับมีสติรับรู้นะครับเพิ่มขึ้นอันนี้เรื่องของส่วนตนนะครับส่วนทีมนะครับเรื่องของจำนวนข้อร้องเรียนที่ลดลงความพึงพอใจของภาคีเครือข่ายผู้ใช้บริการเนี่ยเพิ่มขึ้นอันนี้เราเอาตัวชี้วัดของกรมมาจับในตัวของทีมด้วยนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ที่เราคาดหวังต่อองค์กรนะครับก็มี3ตัวเนาะเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับเป็นไปตามเป้าหมายนะครับที่กรมกำหนดนะครับผู้ใช้บริการของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งเนี่ยสามารถกลับคืนสู่สังคมและครอบครัวได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดของกรมเช่นเดียวกันอันนี้เป็นการประเมินถึงผลลัพธ์เลย นะครับส่วนต่อมาตัวสุดท้ายขององค์กรคือสัดส่วนของทีมข้ามสายงานที่ใช้สติสื่อสารในการประชุมอันนี้เราเอาเรื่องของการประชุมมาตรฐานของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งเนี่ยมาเป็นตัวจับในการขับเคลื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เป็นภาพเนาะเรื่องของการอบรมครั้งที่1ที่เราได้ดำเนินการไปเมื่อวันที่1พฤศจิกายนครับ ครั้งนั้นเนี่ยเราได้สติสื่อสารนะที่เรากำหนดกันเนาะเนื่องจาก เรามีปัญหาเรื่องของ ทำให้เราสื่อสารกันเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดเนาะบางครั้งมันทำให้เกิดความผิดพลาดแล้วก็เกิดความขัดแย้งนะครับแล้วก็เราก็สื่อสารกันไปเนี่ย ระหว่างผู้สื่อสารกับผู้รับสารเนี่ยมันเกิดความไม่เข้าใจกัน นะครับมันก็ทำให้สารที่ได้รับเนี่ยเกิดความผิดพลาดเราก็เลยกำหนดกติกาสติเนี่ยขึ้นมา4ตัวได้แก่นะครับเรื่องที่1ก็เป็นการรู้ลมหายใจ นะครับระหว่างสื่อสารกับบุคลากรและผู้รับบริการนะครับข้อ2ก็จะเป็นการใช้สติในการเรียบเรียงสารให้ครบถ้วนชัดเจนก่อนการสื่อสารทั้งในส่วนของบุคลากรและผู้รับบริการ นะครับข้อ3ก็คือใช้ภาษาฉันอย่างมีสติในการสื่อสาร นะครับและข้อสุดท้ายก็คือใช้สติคิดบวก ในการสื่อสารระหว่างบุคลากรและผู้ใช้บริการอันนี้ก็เป็นกติกานะครับที่เราได้ตกลงกันในครั้งที่1นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกระปุกออมสินสติดีนะครับซึ่งเราก็ทำขึ้น นะครับหากมีบุคลากรเนี่ยทำผิดกติกาสื่อสารที่เรากำหนดไว้ทั้ง4ข้อเนี่ยนะครับก็จะหยอด1เหรียญนะครับเพื่อเป็นการ เตือนสติว่าวันนี้เราสื่อสารผิดพลาดไปนะครับถ้าหากบุคคลนั้นนะครับเขาไม่ได้รู้ตัวเนาะว่าเขาได้พูดผิดไปนะครับทำผิดกติกาไปเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆก็จะคอยเตือน โดยใช้รหัสคำว่า MIO เนาะแทนคำว่าเอ้ยเธอควรมีสตินะเธอพูดไม่ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเราเกรงว่าเราไม่อยากให้เกิดการตำหนิติเตียนกันเกิดขึ้นเนาะเราก็เลยใช้รหัสคำว่า MIO ซึ่งช่วงเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับเราก็จะมีจำนวน48เหรียญเนาะที่อยู่ในกระปุกออมสินสติ ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งระฆังสติเนาะที่เราติดตั้ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับการทำสมาธิก่อนและหลังการปฏิบัติงานเราใช้5นาทีเนาะก่อนเริ่มการปฏิบัติงานตอน 9 โมงเช้าแล้วก็หลังการปฏิบัติงานก็คือ 16.30 น.อันนี้เราก็ทำร่วมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำสมาธิก่อนและหลังการประชุมนะครับ3นาทีซึ่งการประชุมของเราก็อย่างที่บอกไปนะครับเราทุกประชุม ที่เราประชุมที่ศูนย์นะที่นี้เราใช้กติกา การทำสมาธิก่อนและหลังการประชุมทุกการประชุมไม่ว่าจะเป็นการประชุมใดๆก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการติดตามเนาะเรามีการติดตามผ่านช่องทางไลน์กลุ่มซึ่งกลุ่มเราตั้งชื่อว่า MIO สคพตราดนะครับ ก็จะรายงานทั้งจำนวนผู้ที่เข้าร่วมนะครับทำกิจกรรมแล้วก็กิจกรรมที่เข้าร่วมมากิจกรรมที่เราประชุมอะไร เราก็จะรายงานในไลน์กลุ่มทุกครั้งนะครับที่มีการทำกิจกรรมเกิดขึ้น ครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบันทึกผลการใช้ สติและก็สมาธินะครับซึ่งก็ทุกคนนะครับก็จะประเมินทุกวันติ๊กทุกวันนะครับแล้วก็นำเสนอ บันทึกเนี้ยเสนอผู้บังคับบัญชานะครับตอนเช้าทุกวัน นะครับนอกจากนี้เราก็มีการสรุปแบบบันทึกการฝึกสมาธิและสตินะครับตามแบบบันทึกเนี่ยรายงานในที่ประชุมประจำเดือนนะครับว่าการฝึกสมาธิและสติของเราเนี่ยอยู่ในระดับใดบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การเอากติกาสื่อสารที่เราได้ตกลงกันนะมาติดในจุดที่เราใช้บ่อยๆเดินทางเข้าไปในครัวเราก็จะเห็นเข้าห้องน้ำเราก็จะเห็นว่าอันนี้คือกติกาที่เราได้ตกลงร่วมกันนะครับเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจนะครับว่าอันนี้คือสิ่งที่เราได้ตกลงร่วมกันให้เห็นเป็นประจำเนาะอันนี้ก็คือเรา ทำเพิ่มประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราประชุมครั้งที่2นะครับวันที่ 23 พฤศจิกาที่ อาจารย์อมรมาให้แล้วก็ท่านอาจารย์สุภาวดีก็ได้เข้ามาบรรยายให้พวกเราได้ฟังด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากวันนั้นนะครับเราก็มีการใช้การประชุมด้วยกัลยาณมิตรสนทนาแล้วก็การอภิปรายอย่างสร้างสรรค์มาประยุกต์ใช้ในการประชุมการขับเคลื่อนมาตรฐานของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะครับประจำปี 67 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลนะครับผลของบุคลากรที่ทำสมาธิก่อนและหลังการปฏิบัติงานร่วมกันเนาะก็คิดเป็น 82% ที่ได้ทำร่วมกันนะครับมีเพียง 18% เท่านั้นที่ไม่ได้ทำร่วมกัน นะครับเนื่องจากอาจจะมีการลงพื้นที่ช่วง 8:30 น.นะครับหรือกลับจากพื้นที่หลังจาก 4:30 น.นะครับหรือมีการประชุมนอกพื้นที่หรือมีการลาพักผ่อนก็จะไม่ได้ทำร่วมกัน นะครับอันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบส่วนตนเนาะที่ทุกคนต้องไปทำด้วยตัวเองนะครับแต่อันนี้เป็นส่วนที่เราบันทึกว่ามีการทำร่วมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลนะครับผลของการบันทึก ข้อมูลการฝึกสมาธิประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับเนาะผลของการบันทึก สมาธิก่อนและหลังการปฏิบัติงานนะครับก็อยู่ในระดับที่ 1-3 ถึง 96.41 ก็ยังอยู่ในระดับที่มีความสงบค่อนข้างน้อยอยู่ นะครับในส่วนที่2ก็เป็นการฝึกสมาธิเช้าและก่อนนอนนะครับก็อยู่ในระดับ 1 2 3 ก็ยังอยู่ในระดับความสงบที่ยังน้อยอยู่นะครับ ซึ่งหลังจากที่ท่านเห็นแบบประเมินไปเมื่อสักครู่เนาะที่ความสงบน้อยเนี่ยท่านอาจารย์อมรก็เข้ามา เห็นตัวแบบประเมินที่เราได้ทำไปเนาะท่านอาจารย์อมรก็ได้ช่วยเรานะครับในการถอดบทเรียนถึงระดับความสงบที่มันยังน้อยอยู่แล้วก็มันมีค่าที่ยังไม่คงที่เนาะผลก็ปรากฏว่านะครับที่เราถอดบทเรียนกันผลก็ปรากฏว่ามี4ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อความสงบของพวกเรานะครับอันที่1เนี่ยก็จะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะเรื่องของอากาศร้อนอากาศเย็นเกินไปนะครับเรื่องของการได้ยินเสียงรบกวนจากรถวิ่งผ่านเพราะเราอยู่ริมถนน สภาพแวดล้อมที่บ้านไม่เหมาะสมต่อการทำสมาธิก็จะมีเด็กไม่มีห้องที่เป็นสัดส่วน นะครับเรื่องของปัจจัยภายนอกก็เรื่องของการติดภารกิจนะครับไม่สามารถปฏิบัติได้เนาะอย่างเช่นต้องไปนู่นไปนี่เนาะก็ส่งผลกระทบนะครับเรื่องครอบครัวนะครับเรื่องเสียงรบกวนจากลูกหลานนะครับแล้วก็ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวที่มีเรื่องของปัญหาความเจ็บป่วย นะครับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องปัจจัยเรื่องงานเนาะมีความกังวลเกี่ยวกับงานที่ต้องปฏิบัติมีความกังวลเกี่ยวกับการวางแผนในการทำงานของวันถัดไป นะครับมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาของผู้รับบริการที่อยู่ในศูนย์เนาะสิ่งพวกนี้เป็นปัจจัยนะครับที่ส่งผลกระทบทำให้ระดับการมีสมาธิของเราเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำเนาะที่เราได้ถอดบทเรียนกันที่อาจารย์อมรได้มาช่วยเราในวันนั้นนะครับ ซึ่งอาจารย์อมรนะครับก็ได้ให้แนวทางเนาะในการฝึก เพื่อจะทำให้ระดับสมาธิของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีค่าที่คงที่เนาะคือการจัดการกับความคิดเนาะที่อาจารย์อมรได้ให้แนวทางกับพวกเราไว้ในครั้งนั้น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของผลการฝึกสติตามที่แบบบันทึกที่เราได้ทำไว้นะครับก็ยังอยู่ในระดับที่1 2 3เนาะก็ยังอยู่ในระดับที่น้อยอยู่นะครับก็คิดเป็น 97% เนาะก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต่อมาเนาะเราแก้ปัญหานะครับหลังจากที่ท่านอาจารย์อมรได้เข้ามาเนาะเราก็แก้ปัญหาตรงที่เราไม่ทราบว่า48เหรียญที่เราหยอดไปเนี่ยมันผิดกติกาในข้อใดบ้างเนาะเราไม่สามารถแยกได้ เราก็เลยมาทำใหม่นะครับมาทำเรื่องของสีตามข้อของกติกาที่เราได้ตกลงกันไว้เนาะว่าถ้าท่านรู้ว่าท่านมีความผิดพลาดหรือผิดกติกาในข้อใดท่านก็หยอดเหรียญตามสีนั้นมันก็จะทำให้เราเอาผลน่ะมาใช้ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีความชัดเจนแล้วก็เอามาประมวลได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ กระปุกออมสินซึ่ง step ถัดไปนะครับของพวกเราในการขับเคลื่อน งานของMIO นะครับก็เรื่องของธันวาเราก็จะมีการประเมินผลลัพธ์ครั้งที่1นะครับก็ประเมิน4ตัวตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นเนาะมกรานะครับเราก็จะประชุมแลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อทบทวนการทำกิจกรรมกุมภาเราก็จะประเมินผลลัพธ์ครั้งที่2นะครับแล้วก็เมษาเราก็จะประเมินผลลัพธ์ครั้งที่3แล้วก็ประชุมแลกเปลี่ยนกันอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็สรุปผลโครงการในระยะที่1เมื่อเดือนเมษา หลังจากนั้นนะครับกรกฎาเราก็จะประเมินผลลัพธ์ครั้งที่4นะครับแล้วก็สิงหา67นะครับเราก็จะประชุมแลกเปลี่ยน อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กันยาซึ่งเป็นสุดท้ายของปีงบประมาณเราก็จะประเมินผลลัพธ์ครั้งที่5นะครับแล้วก็จะประชุมคณะกรรมการนะครับสรุปผลการดำเนินงานโครงการ MIO ประจำปีงบประมาณ66แล้วก็กำหนดแผนแนวทางในการขับเคลื่อนต่อไปในปี67นะครับซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดตราดนะครับก็ขอขอบคุณครับขอจบการเสนอเท่านี้ครับ